สวัสดีครับผมป้องครับ แล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับวันนี้ก็อยู่กับเซตทำแต้มน้องกระเบนกับสัตว์เลี้ยงเยตินะครับผมนะ ก็เป็นเซตประจำช่องเราแล้วนะครับเยตินะครับหลายๆคนคิดถึงนะครับตอนแรกเนี่ยผมว่าจะไม่ทำอันนี้แล้วแต่โอ้โหมีคนเม้นต์มาว่าพี่เยติละเยติแล้วก็จัดให้ตามคำขอนะครับตอนแรกก็ลังเลนิดนึงตรงที่ว่าเฮ้ยเราจะใช้สัตว์เลี้ยงหยดคลื่นดีไหมแต่ผมจำได้ว่าเราเคย test นางฟ้าทะเลกับเยติใช่ไหมเยติมันอึดกว่านะครับก็แบบว่าถ้าในไหนเยติเราอึดกว่าอยู่แล้วก็มาสายอึดเลยแล้วกันก็ใช้เป็นเยตินี่แหละนะครับโดยที่part 2ผมจะหยิบเป็น lobster แต่สมบัติผมจะเปลี่ยนนิดนึงนะเพราะว่าปกติเนี่ยกระเบนตอนเราเล่นกับสัตว์เลี้ยงมาเราไม่ได้ใส่เครื่องยนต์ใช่ไหมครับเราใส่เป็นสมบัติทำแต้มอีกชิ้นหนึ่งแทนทีนี้เนี่ยผมพอเป็นเยติผมคิดว่า เรากลับไปเล่นเซต original ดีกว่าก็คือเครื่องยนต์ดาบแล้วก็ไข่มุกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สัตว์เลี้ยงมาแล้วจังหวะมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้ฉะนั้นเอาเครื่องยนต์เพื่อความชัวร์ด้วยนะครับ เพราะผมว่าระยะมันได้ไกลกว่าสัตว์เลี้ยงดั้งเดิมของมันอยู่แล้วฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใส่เจ้าตัว ไม่ใส่เครื่องยนต์อะไรเงี้ยมันอาจจะไปได้ไกลกว่านั้นแล้วก็ผมไม่รู้สิผมรู้สึกว่าถ้าใช้กับเยเตียครับใช้สัตว์เลี้ยงใช้เครื่องยนต์น่าจะดีกว่าอันนี้คือ sense ส่วนตัวล้วนๆนะครับ แต่แต้มลงจาก bonus time เนี่ยมันก็เทียบค่อนข้างยากเพราะว่าสมบัติทำแต้มมันลงที่112นี่ลงที่84แต่อันนี้เรามีเครื่องยนต์มันจะ drop แต้มไปด้วยนะครับฉะนั้นเลยกะมันไม่ได้แต่เรื่องระยะนี่โอ้โหไกลมากแน่เลย เพราะสัตว์เลี้ยงมันเนี่ยโหยิ่งสัตว์เลี้ยงเพิ่มเลือดเนี่ยเป็นตัวที่เหมาะกับเยติมากเพราะเยติแบบแช่แข็งเลือดแช่แข็งตัวหนึ่งตัวหนึ่งเลือดเพิ่มมาทีนึงโอ้โหเป็น combination ที่ perfect มาก มาครับน้องกระเบนไปต่อ เฮ้ยโอ้โห วิ่งมาตั้งนานเพิ่ง130 ล้าน ขึ้นอย่างช้าเลยนะเนี่ย โหแล้วไม่อยากคิด lobster อ่ะแบบว่าโห วิ่งไปไกลขนาดไหนผมว่าน่าจะได้บนด่านนะครับ <laughs> บนด่านแรง9อ่ะวนแน่เลยเพราะ lobster นี่อย่าลืมครับเลือด2หลอดนะครับ <laughs> อึดไปกว่านี้อีก แล้วแบบว่า lobster นี่ก็มีความยื้อในระดับหนึ่งนะเพราะว่าเราสามารถ control จังหวะได้ มาดูกันน่าจะสนุกอยู่นะครับแค่คิดก็ฟินแล้วตอนแรกผมคิดก็ประมาณนี้แหละก็เลยอยากเอาเซตนี้มาเล่นด้วยนะครับ แต่ถึงแม้ไม่มีคนขอมาผมก็เล่นอยู่แล้วนะ <laughs> นะ เหมือนเป็นเซตล็อกครับเหมือนเยติเป็นเด็กเส้นประจำช่องเราครับต้องเล่นจริงๆนะไม่เล่นนี่ไม่ใช่เขา ขนาดแบบว่าตัวเดิมปรับใหม่อย่างล่าสุดอะไรนะโยเกิร์ตเราก็ยังทำนะครับมีน้องโอ้พี่ทำทุกตัวเลยนะมียูนิคอร์นอะไรที่พี่ไม่ทำก็จริงนะครับ เอานะมาเป็นการลองนะครับ เยติตอนนี้ผมมันมาใหม่ๆผมก็หมดเงินไปเยอะอยู่ก็ต้องใช้งานต้องใช้งานนะครับเรียกว่าเป็นการลงทุน <laughs> ป่านนี้คืนทุนแล้วมั้งเยติบอกว่าโอ้มึงจะรีบใช้งานหนักเกินไปแล้ว นี่ก็จะได้ skill อีกทีหนึ่งนะแต่เลือดยังเหลือๆแน่แน่นอน โอ้โหเหลือเฟือครับ และอย่าลืมว่ากระเบนนี่มีเลือดให้อีกนะหลังจากที่มันใช้ skill เสร็จอะ มีมาบ้างอยู่ ปกติถ้าเราใช้สมบัติทำแต้ม3ชิ้นล้วนมันจะจบที่ประมาณ27นะครับ27นะ อันนี้ก็ถ้าได้ skill อีกทีนึงก็ผมว่า26น่าจะได้อยู่27ไม่รู้สิผมว่ามันไม่น่าจะถึงมั้ง เพราะว่ามันขาด combo bonus ไปเนี่ยแต้มก็จะหายไปค่อนข้างเยอะเมื่อกี้เสียดายนะเก็บหอยไข่มุกไม่ถึงนะครับพยายามลองยื้อโดดแล้วไม่ได้จริงๆนะครับเสียวใจไม่ถึงพอกลัวร่วง <laughs> โอ้โหเนี่ยได้ skill อีกทีนึงทันโอ้โหโอ้โหตัวเดียวอะครับลากไปถึงขวดเลือดด่านสุดท้ายอะไกลมาก เกิน26เลยเนี่ยอ่ะมันเกินอยู่แล้วเพราะโอ้โหถ้าวิ่งขนาดนี้นะ วิ่งมาได้ขนาดนี้เกินอยู่แล้ว โอ้ยถ้าแบบนี้อ่ะอย่าบอกนะว่าได้อีกทีหนึ่งอ่ะ เฮ้ยได้อีกทีหนึ่งวะเนี่ยไอ้น้องกระเบนเพราะอย่าลืมครับมันจะให้เลือดฟ้า หมดแล้วหมดแล้วหมดก่อนหมดก่อน <laughs> โอ้นึกว่าจะมีลุ้นได้ skill อีกทีหนึ่งนะได้อีกทีหนึ่งผมว่าสนุกอยู่นะ ตึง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  ฟึบปลายพุ่ง รอบแรกไม่ต้องยื้ออะไรผมว่าเลือดต่อไปอาจจะมีสิทธิ์ยื้อ ชึบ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 ตอนนี้ทั้งหมด320โอ้เอ้ยนี่ครับ skill มาแล้วต้องหาจุดสไลด์นิดนึง มาแล้วครับเปลือกหอย โอเคไม่ต้องยื้อแล้วผมว่าปล่อยเลยดีกว่ายื้ออย่ามันจะไปทับกับ skill รอบต่อไป <laughs> เพราะว่าเยติมาพอดีไงเมื่อกี้ โอ้โหวิ่งนานจริงนะเดี๋ยวตาถ้าผมไม่ลืมผมจะดูว่าวิ่งไปทั้งหมดอะไรยังไงนะครับ ชึบชึบ เยติเห็นไหมได้อีกทีนึงอยู่นะ โอ้มันหาจุดสไลด์ไม่ได้จริงๆเมื่อกี้นะครับพยายามแล้วจบที่387นะครับดูเวลาวิ่งสิ เวลาวิ่ง5นาที34วิก็ไม่นานมากเคยเล่นชิงถ้วยก็ยังทันแต่แต้มแบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่387พอๆกับผัดบูพายเลย <laughs> โอเคประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวน้องกระเบนเยตินะครับใครอยากให้ลองเซตไหนก็แปะๆกันไว้ได้เลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ